สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by Nuch วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายแนวสืบสวนสอบสวนปนหลอนเรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก เสนอเป็นตอนที่ 17 part 2 อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ลิลลี่สู้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ตรงไหนเหรอคะภูมิ มันคนละเรื่องกันนะลิลลี่ คุณก็ส่วนคุณ ป่านก็ส่วนป่าน ผมบอกคุณแล้วไงว่าความรักมันเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้ ต่อให้คุณพยายามมากแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ เพราะผมไม่ได้รักคุณ ผมรักป่าน และป่านก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของผม มันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปไม่มีวันเปลี่ยน ลิลานีร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาด้วยความเสียใจ ที่เธอถูกผู้ชายที่เธอรักปฏิเสธความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาอย่างไม่มีเยื่อใย มันทำใจได้ยาก และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะตัดใจจากเขาและมองเขาเป็นแค่เพื่อน ในเมื่อเธอรักเขาสุดหัวใจ แต่คนอย่างลิลานีก็มีศักดิ์ศรีมากพอที่จะไม่ยื้อเอาไว้ ในเมื่อผู้ชายเขาปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย เธอก็ไม่คิดที่จะรั้งเขาไว้เช่นกัน เราเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ของเราแล้วนะลิลลี่ ผมหวังว่าคุณจะไม่ไปพูดจาละลานอะไรป่านแบบเมื่อกี้อีกเข้าใจนะ ภาคภูมิพูดจบก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน หลังจากที่สารวัตรหนุ่มเดินเข้าไปด้านใน ปรมินทร์ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ตัดใจซะเถอะคุณ ในเมื่อผู้ชายเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณ คุณก็ควรจะปล่อยเขาไป ลิลานีปาดน้ำตาก่อนจะเชิดหน้าตอบ ฉันจะปล่อยเขาหรือไม่ มันก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของคุณ ฉะนั้นอย่ามายุ่งกับเรื่องของคนอื่น คุณคงไม่สิ้นคิดที่จะเป็นมือที่สามแทรกกลางระหว่างสารวัตรและน้องสาวของผมหรอกนะ ปวริสาเป็นน้องสาวของนายนี่เอง นายถึงได้เดือดร้อนนัก หญิงสาวเดินเข้าไปยืนเผชิญหน้ากับปรมินทร์ ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนที่เป็นมือที่สามคือน้องสาวของนายต่างหาก เพราะถ้าน้องสาวของนายไม่โผล่มาเป็นมารหัวใจของฉันแล้วก็ ภูมิก็คงจะไม่พูดจาตัดรอนกับฉันเช่นนี้ ฉันว่านายควรจะไปสั่งสอนน้องสาวของนายจะดีกว่า ว่าไม่ควรมายุ่ง หรือแทรกกลางระหว่างเส้นทางรักของฉันกับภูมิ ถ้าสารวัตรเขามีใจให้คุณจริง เขาคงจะไม่บอกให้คุณตัดใจจากเขาหรอก แต่เท่าที่ผมเห็นมันไม่ใช่แบบนั้น ผู้ชายเขาปฏิเสธคุณอย่างชัดเจน ถ้าคุณยังหน้าด้านแย่งเขามาจากผู้หญิงที่เขารักคุณก็แย่เต็มที อย่าทำตัวเป็นผู้หญิงไร้ค่าด้วยการยื้อเขาไว้กับคุณเลย มันไม่ได้ผลหรอก เชื่อผมเถอะว่ามันไม่มีประโยชน์ มีแต่จะเจ็บช้ำมากไปกว่านี้ ผมจะบอกอะไรให้นะของแบบนี้ปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก ถึงแม้ว่าลิลานีจะตัดสินใจปล่อยภาคภูมิไปแต่เธอก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกให้ผู้ชายคนนี้รับรู้ที่สำคัญเขาไม่มีสิทธิ์ใดๆที่จะมาสั่งสอนหรือชี้แนะให้เธอทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร จริงของคุณปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกยกเว้นแต่ว่ามันจะไปกระทบกับอะไรบางอย่างทันทีที่พูดจบฝ่ามือของลิลานีก็ฟาดไปที่หน้าของปรมินทร์อย่างเต็มแรงด้วยความโกรธที่เขากล้าพูดจากับเธอแบบนี้ ปรมินทร์ยกมือขึ้นลูบใบหน้าของตัวเองอย่างช้าๆรอยแดงปรากฏขึ้นทันตาเห็นเขามีสีหน้าเรียบเฉยจนน่ากลัว แววตาของเขาวาวโลดด้วยความโกรธพร้อมกับก้าวเท้าเข้ามาประชิดตัวเธอทันที ลิลานีเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันที่ชายหนุ่มก้าวพรวดพราดเข้ามา เธอถอยหลังเตรียมหนีแต่ก็ช้าเกินไปเพราะปรมินทร์กระชากตัวเธอเข้ามาไว้ในอ้อมกอดก่อนที่เธอจะทันได้ทำเช่นนั้น ชายหนุ่มรัดร่างของหญิงสาวไว้ราวกับงูรัดเหยื่อพร้อมกับโน้มใบหน้าลงมาใกล้และทาบริมฝีปากลงบนริมฝีปากของเธออย่างรวดเร็วริมฝีปากของเขาบังคับให้เธอเผยอแย้มรับการลุกลานจากจูบที่รุนแรงเร่าร้อนราวกับจะลงโทษเธอก่อนจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระ จำไว้นะถ้าคุณทำร้ายผมอีกแล้วก็คุณจะโดนลงโทษแบบนี้ ลิลานีสะบัดหน้าเดินจากไปทันทีหยาดน้ำใสๆในตาเธอไหลลงมาอาบแก้มนวลอีกครั้งอย่างควบคุมไม่อยู่ไม่เคยมีใครกล้าทำกับเธอแบบนี้มาก่อน มีแต่เขาคนเดียวที่กล้าทำเช่นนี้พร้อมกับคิดอาฆาตแค้นในใจ คอยดูนะถ้าฉันมีโอกาสที่จะจัดการกับนายเมื่อไหร่ ฉันจะไม่ปล่อยนายไว้แน่ เธอเช็ดน้ำตาและบอกกับตัวเองว่าจะอ่อนแอไม่ได้เด็ดขาดมิฉะนั้นผู้ชายปากปีจอคนนั้นจะมาหัวเราะเยาะเธอได้ ถึงแม้ว่าเธอจะเช็ดน้ำตาอย่างรวดเร็วแต่เขาก็ยังทันเห็นน้ำตาของเธออยู่ดี ปกติแล้วปรมินทร์เป็นโรคแพ้น้ำตาของผู้หญิง นี่เราทำเกินไปหรือเปล่านะ ก่อนที่ปรมินทร์จะเดินกลับเข้าไปในบ้าน เขาได้สังเกตเห็นชายสองคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาวนเวียนและด้อมๆมองๆอยู่แถวบ้านหลายครั้ง เขารู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่น่าไว้ใจและพอจ้องมองกลับไปพวกมันก็รีบขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านของเขาไปอย่างรวดเร็ว ปรมินทร์ยืนรออยู่สักพักเมื่อไม่เห็นพวกมันขับรถวนกลับมาเขาจึงกลับเข้าไปในตัวบ้าน ในตอนนั้นภาคภูมิได้ปรับความเข้าใจกับน้องสาวของเขาเรียบร้อยแล้วปรมินทร์ได้ยินชายหนุ่มให้สัญญากับปิ่นแก้วว่าเขาจะรักและดูแลปวลิสาตลอดไป ต่อไปนี้จะไม่มีเรื่องของลิลลี่มากวนใจคุณอีกแล้วนะป่าน ผมพูดกับเขาเคลียร์หมดแล้ว ภาคภูมิหันไปพูดกับปวริศาก่อนจะเอ่ยปากขอตัวไปทำธุระสำคัญ คุณจะไปสืบคดีเหรอคะ ใช่ ผมจะไปสืบดูว่ากุญแจดอกสำคัญที่เราได้มา และหวังว่ามันจะไขปริศนาทั้งหมดของเรานั้นมันเป็นกุญแจอะไร ระวังตัวด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ผมดูแลตัวเองได้ คุณอยู่ที่นี่ก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกัน เพราะเสี่ยบุรพา มันอาจจะย้อนกลับมาเล่นงานคุณอีก แต่ผมได้สั่งกำชับให้ลูกน้องแวะมาตรวจตาแถวนี้เป็นพิเศษ ถ้าพบอะไรที่ไม่ชอบมาพากล ก็ให้รีบโทรแจ้งตำรวจได้เลย ค่ะ ผมขอตัวก่อนนะครับคุณย่า จ้ะ ผมไปก่อนนะปาน ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมได้ตลอดเวลา ปวริศาพยักหน้าแทนคำตอบ ปรมินทร์เดินตามภาคภูมิออกมาด้านนอก เพราะมีเรื่องบางอย่างจะต้องคุยกับเขา เกี่ยวกับชายสองคนที่ชอบขับรถมาวนเวียนอยู่แถวนี้ พวกมันดูท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจ ดูเหมือนว่าเสี่ยบุรพาจะส่งคนของมันให้มาคอยเฝ้าและจับตาดูป่านเอาไว้ เดี๋ยวผมจะสั่งให้ลูกน้องมาตรวจตาแถวนี้ทุกชั่วโมง คุณปออยู่ทางนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ถ้าเห็นอะไรผิดสังเกตก็ให้รีบโทรบอกผมทันที หรือไม่ก็ให้โทรแจ้งตำรวจ ภาคภูมิโทรหาจ่ายอด เพื่อสั่งให้ส่งตำรวจมาตรวจตาแถวบ้านปวริศาให้ถี่ขึ้นกว่าเดิม เพราะพี่ชายของเธอเห็นชายสองคนที่มีท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจมาขับรถวนเวียนอยู่แถวนั้นหลายครั้ง คาดว่าเสี่ยบุรพาคงจะส่งลูกน้องของมันให้มาวนเวียนอยู่แถวนี้ เพื่อเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของปวริศาเอาไว้ สารวัตรจึงสั่งให้จ่ายอดหาทางเข้าไปคุยกับสาธิต ผู้ต้องหาที่เคยเป็นสายให้กับตำรวจ เพื่อสอบถามและสืบหาสาเหตุว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ ผมจะรีบทำตามที่สารวัตรสั่งครับ ดีมากจ่ายอด ส่วนผมก็จะไปสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับกุญแจปริศนาที่ผมได้รับมาจากคุณปิยะ ผมเชื่อว่ากุญแจดอกนี้จะทำให้เราคลี่คลายคดีต่างๆที่เรากำลังสืบอยู่ได้ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรก็โทรแจ้งผมด้วยละกัน ได้ครับ สารวัตรเองก็ต้องระวังตัวเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ผมดูแลตัวเองได้ จ่ายอดรอเวลาที่สารวัตรภูวดลออกไปข้างนอกพร้อมกับลูกน้อง เพื่อที่จะหาโอกาสเข้าไปคุยกับสาธิต โดยทำทีเป็นซื้อข้าวผัดและกาแฟไปให้ ฉันซื้อมาฝาก กินซะสิ ขอบคุณครับ จ่าเป็นลูกน้องคนสนิทของสารวัตรภูมิใช่ไหมครับ ใช่ พวกเราอยากรู้ว่าอะไรทำให้นาย ให้การซัดทอดสารวัตรทั้งที่มันไม่เป็นความจริง ให้การเท็จโทษหนักนะ เปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังทัน ผมก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะครับ แต่มันมีความจำเป็น ความจำเป็นอะไร ผมบอกจ่าไม่ได้จริงๆครับ สารวัตรภูวดลลืมของบางอย่างจึงกลับเข้ามาเอา ทำให้เขาเห็นจ่ายอดกำลังพูดคุยอยู่กับผู้ต้องหาในคดีที่เขารับผิดชอบ จึงรีบเดินตรงเข้าไปทันที สาธิตเห็นสารวัตรภูวดลกำลังเดินตรงมา เขารีบยัดสิ่งของบางอย่างใส่มือจ่ายอด จ่ากำของสิ่งนั้นไว้ในมือ ก่อนจะทำทีเป็นล้วงกระเป๋า จ่ายอดมาทำอะไรตรงนี้ ภูวดลจ้องมองจ่ายอดด้วยความไม่ไว้วางใจ ก็แค่เอาอาหารมาให้เขาสารวัตรสงสัยอะไรล่ะครับเสร็จธุระของจ่าแล้วก็รีบกลับไปทำงานสิหรือว่าหัวหน้าโดนพักงานลูกน้องก็เลยถือโอกาสอู้ผมขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะครับสารวัตรแต่ยังไม่ทันที่จ่ายอดจะเดินกลับไปเสียงของสารวัตรภูวดลก็ลอยตามลมมาผมขอเตือนจ่าว่าอย่ามายุ่งกับคดีหรือผู้ต้องหาที่ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองผมทราบแล้วครับ แต่ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนี่ครับสารวัตรผมแค่เอาอาหารมาให้เขาเท่านั้นขอตัวก่อนนะครับ จ่ายอดเดินจากไปทันทีที่พูดจบ จ่ายอดเล่าเรื่องทั้งหมดให้จ่าสิงห์ฟังก่อนจะโทรไปถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดให้ภาคภูมิรับรู้ สารวัตรหนุ่มสั่งให้จ่าทั้งสองไปที่บ้านของสาธิตแล้วเขาจะรีบตามไปสมทบที่นั่นหลังจากวางสายจ่าทั้งสองก็เดินทางไปที่บ้านของสาธิตตามคำสั่งของภาคภูมิ แต่ยังไม่ทันที่จะได้เข้าไปภายในบ้านพวกเขาก็สังเกตเห็นชายฉกรรจ์สองคนเดินหายเข้าไปในบ้านหลังนั้นจ่ายอดและจ่าสิงห์จึงตัดสินใจที่จะเฝ้าแอบดูอยู่ด้านนอกในช่วงจังหวะนั้นเองภาคภูมิก็เดินทางมาถึงบ้านของสาธิต จ่ายอดยื่นกระดาษที่เขาได้รับจากผู้ต้องหาส่งให้กับสารวัตรหนุ่มเขารับมาเปิดดูข้อความที่เขียนไว้ในกระดาษแผ่นนั้นมีเพียงสั้นๆช่วยลูกเมียของผมด้วยภาคภูมิอ่านทวนซ้ำกลับไปกลับมาสองสามครั้ง มันหมายความว่ายังไง หรือว่าลูกกับเมียของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับสารวัตรตอนที่ผมเข้าไปคุยกับสาธิต เขาพูดว่าเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่มีความจำเป็นต้องทำพอผมจะถามต่อสารวัตรภูวดลก็เข้ามาพอดี หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงชายฉกรรจ์ทั้งสองจึงเดินกลับออกมาจากบ้าน ภาคภูมิสั่งให้จ่ายอดและจ่าสิงห์สะกดรอยตามเจ้าสองคนนั้นไป ส่วนตัวเขาเองเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านหลังนั้นทุกคนต่างก็แยกย้ายกันทำงานมือปราบหนุ่มเดินเข้าไปสำรวจภายในบ้านของสาธิตพบว่าข้าวของทุกอย่างถูกรื้อค้นกระจุยกระจายและไม่พบผู้ใดที่อยู่ภายในบ้านหลังนั้นนอกจากการถูกรื้อค้นแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าสงสัยภาคภูมิจึงขับรถตามไปสมทบกับจ่ายอดและจ่าสิงห์ที่ตึกร้างแห่งหนึ่งตามที่พวกเขาได้โทรมาแจ้งไว้ พวกมันมาเปลี่ยนเวรครับสารวัตรเราคงต้องแอบเข้าไปดูด้านในเผื่อจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมหรืออย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าพวกมันเฝ้าอะไรไว้ ภาคภูมิพร้อมลูกน้องคนสนิทได้แอบแฝงตัวเข้าไปภายในตึกร้างแห่งนั้นทำให้รู้ว่าเมียและลูกของสาธิตถูกจับตัวมากักขังไว้ที่นี่ทั้งคู่ถูกมัดไว้ด้วยเชือกอย่างแน่นหนาโดยมีชายฉกรรจ์สองคนที่เข้าไปรื้อค้นภายในบ้านของสาธิตก่อนหน้านี้เฝ้าเอาไว้ ผมว่าเสี่ยบุรพาคงสั่งให้ลูกน้องของมันไปจับตัวเมียและลูกของสาธิตมาไว้ที่นี่ เพื่อใช้พวกเขาต่อรองให้สาธิตให้การใส่ร้ายสารวัตร จ่าสิงห์เอ่ย เข้าใจแล้วว่าอะไรคือความจำเป็นที่นายสาธิตพูดถึงก่อนหน้านี้เขาบอกกับผมว่าเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่เพราะมีเหตุจำเป็นบางอย่างทำให้เขาต้องทำทั้งที่ไม่เต็มใจ คงเป็นเพราะความปลอดภัยของลูกเมียของเขานี่เองที่ทำให้เขาต้องยอมทำตามคำสั่งของอีเสียนั่น จ่ายอดกล่าว มันคงใช้ชีวิตลูกและเมียมาบังคับให้สาธิตใส่ร้ายป้ายสีสารวัตร เสียบุรพานี่มันเลวจริงๆ จ่าสิงห์พูดตามความคิดเห็นของตนเองตอนนี้เราคงต้องช่วยสองแม่ลูกนั่นและพาไปไว้ในสถานที่ปลอดภัยก่อนผมกับจ่าสิงห์จะจัดการกับไอ้สองคนนั้นเองส่วนจ่ายอดก็เข้าไปช่วยเหลือสองแม่ลูกตกลงตามนี้นะ ครับสารวัตรภาคภูมิและจ่าสิงห์จัดการกับชายฉกรรจ์สองคนนั้นได้อย่างรวดเร็วและว่องไวไม่นานพวกมันก็สลบเหมือดทั้งสามคนช่วยกันแก้มัดลูกและเมียของสาธิตจากนั้นก็นำเชือกมามัดไอ้ตัวร้ายทั้งสองไว้ก่อนจะพากันหลบหนีออกไปได้อย่างปลอดภัยพวกเขาพาบุคคลทั้งสองไปซ่อนตัวที่ต่างจังหวัดเพื่อกันไม่ให้คนของเสี่ยบุรพาตามมาทำร้าย เมียของสาธิตเล่าให้สารวัตรหนุ่มและลูกน้องทั้งสองฟังว่าคนของเสี่ยบุรพามาจับตัวเธอและลูกไปกักขังไว้แล้วก็บังคับให้สามีของเธอให้การซัดทอดว่าสารวัตรภาคภูมิเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการส่งมอบสารเสพติดในครั้งนี้เขาจะต้องให้การว่าสารวัตรภาคภูมิได้จ้างวานให้เขาเป็นผู้ส่งมอบของผิดกฎหมายจำนวน 200,000 เม็ดโดยแลกกับการปล่อยตัวเราสองคนแม่ลูกสามีของเธอไม่มีทางเลือกจึงต้องทำตามคำสั่งของพวกมันแต่พวกมันก็กลับคำไม่ยอมปล่อยตัวเราทั้งสองคน หลังจากพาเมียและลูกของสาธิตไปพักอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วทั้งสามคนก็ขับรถกลับกรุงเทพทันใดนั้นเองหมวดชนะก็ได้โทรเข้ามือถือของภาคภูมิเพื่อรายงานว่าผู้ต้องหาที่สารวัตรภูวดลจับมานั้นเสียชีวิตแล้ว หมวดชนะโทรมาบอกว่าสาธิตตายแล้วภาคภูมิบอกกับลูกน้องคนสนิทของเขา ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโดนฆ่าปิดปากและก็เดาได้ไม่ยากว่าเป็นฝีมือของใคร เสี่ยบุรพามันโหดกว่าที่คิดไว้ซะอีกเมื่อรู้ว่าหมดประโยชน์มันก็เลยสั่งเก็บคนเร็วๆแบบนี้ไม่ควรจะปล่อยให้ลอยนวล เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับสารวัตรคนที่จะล้างมลทินให้สารวัตรได้เขาหมดโอกาสที่จะกลับคำให้การแล้วเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ่ายอดอย่าลืมสิว่าเมียและลูกของสาธิตอยู่กับเราพวกเขาสามารถให้การที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีของผมได้แน่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือเราจะต้องเร่งหาหลักฐานที่จะมาเอาผิดไอ้เสียนั่นให้ดิ้นไม่หลุดและจับตัวมันพร้อมกับพรรคพวกของมันมารับโทษตามกฎหมายให้ได้ เสี่ยบุรพาตบหน้าลูกน้องที่เขาส่งไปเฝ้าลูกเมียของสาธิตอย่างแรงทันทีที่เขาได้รับรายงานจากพวกมันว่าสารวัตรภาคภูมิและลูกน้อง บุกเข้าไปช่วยเหลือสองแม่ลูกนั้นไว้ได้พวกแกทำงานกันยังไงแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้พวกแกก็ยังทำไม่ได้เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆขอโทษครับเสี่ยดีนะที่ข้าสั่งเก็บไอ้สาธิตแล้วไม่อย่างนั้นมันต้องกลับคำให้การแน่แล้วเราควรจะทำยังไงกันต่อดีครับเสี่ยธนาเอ่ยถาม รู้หรือยังว่าไอ้ภาคภูมิมันพาสองแม่ลูกนั้นไปไว้ที่ไหนยังไม่ทราบครับ บุรพากัดกรามด้วยความโกรธบัดซบขนาดโดนพักงานแล้วมันยังกล้าแสมายุ่งเรื่องของข้าอีกเหรอ ให้ผมส่งคนไปสืบดูไหมครับว่าสารวัตรภูมิพานางนั่นกับลูกของมันไปกบดานที่ไหนไม่จำเป็นฉันมีเรื่องด่วนที่สำคัญกว่านั้นจะให้นายทำสั่งมาได้เลยครับ ส่งคนของเราไปจับตัวนักข่าวคนนั้นมา แล้วนำตัวไปไว้ที่คาราโอเกะของเรา ได้เลยครับนาย ผมจะรีบไปจัดการทุกอย่างตามที่นายสั่ง ดีมาก ข้าจะสั่งสอนไอ้ภาคภูมิ ให้มันรู้ว่าการที่มันแสมายุ่งเรื่องของข้าจะได้รับผลยังไง จัดการกับมันโดยตรง มันก็คงไม่ค่อยรู้สึก คงต้องจัดการกับผู้หญิงของมัน แล้วมาดูกันว่ามันจะดิ้นทุรนทุรายแค่ไหน ที่แฟนของมันถูกจับตัวมา ถ้านังนั่นมันขัดขืน ก็จัดการส่งตัวมันไปรับแขก บุรพาพูดพร้อมกับยิ้มเยาะที่มุมปาก สายตาของเขาฉายแววโหดเหี้ยม อยากรู้นักว่าไอ้ภาคภูมิมันจะรู้สึกยังไง ถ้ามันรู้ว่าแฟนของมันจะต้องเป็นที่รองรับอารมณ์ใคร่ของผู้ชายอื่น เสี่ยบุรพาหัวเราะออกมาด้วยความสะใจ ก่อนจะเปลี่ยนหัวข้อในการสนทนา เรื่องนั้นไปถึงไหนแล้วธนา เรากำลังเร่งผลิตอยู่ครับ นายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมรับรองว่าเราจะจัดเตรียมทุกอย่างทันตามเวลาที่กำหนดแน่นอนครับนาย นายต้องจัดการดูแลเรื่องนี้ให้ดีนะธนา อย่าให้มีอะไรผิดพลาดเหมือนคราวก่อน รับรองเลยครับนาย ผมจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย จำเอาไว้ว่า ถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นอีก นายจะไม่มีลมหายใจไว้สำหรับการแก้ตัวในคราวต่อไป ผมขอตัวไปจัดการตามที่นายสั่งก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่อง Love Novel Channel by Nuch และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความสนุกไปพร้อมกัน และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ